เอาเลยครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Off Road Die นะครับผมเราวันนี้เรามาคุยลุยโคลนกันต่อนะครับในในแมปประเทศไทยนะครับนะต่อจาก part ที่แล้วนะครับผมที่ <laughs> ข้าม map ประเทศไทยไม่ได้นะครับอันนี้ก็คือดูดิมีศาลาประเทศไทยด้วย อันนี้คือแบบประเทศไทยที่แท้ true นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้เราอยู่อันดับที่สิบนะครับไม่ไม่ใช่ดีกว่ายังยังไม่ได้แข่งนะเออ ไปเลย let's go ครับเราจะไปแบบว่าเฟี้ยวๆเลย เราต้องใช้เกียร์ low นะทุกคนนะ อ่า ไปแล้วครับตอนนี้ <laughs> โห ไม่รู้ว่าจะขึ้นได้หรือเปล่าทุกคนเราจะต้องแบบไต่ขอบ โหโหดจริง ตอนนี้คือผมเปิดสุดทุกอย่างอะ <laughs> ระบบปฏิบัติการนี่มาเต็ม โอ้ ได้อยู่ไหมเฮ้ยได้อยู่ โหรอบที่แล้วผมขึ้นไม่ได้นะตรงนี้โอ้โห อ่าเราใช้ low gear อยู่แล้วนะครับไม่ยังไม่ได้ใช้ low gear เลย ไปครับ เราต้องใช้เกียร์แบบเกียร์ low นั่นเองนะครับผมเพื่อให้แบบเฮ้ยติด เฮ้ยอันนี้ติดจริงนะทุกคน โห เดี๋ยวขอตั้งหลักตั้งหลักตั้งตั้งหลักก่อนแล้วกัน โอเค โหยอันนี้ยากว่ะเฮ้ย อะไรเราต้องใช้อะไรครับเนี่ย ไปครับเฮ้ยได้อยู่เออ มันต้องมีแบบว่าเส้นทางนะครับ <laughs> มันมีทางซิกแซกสักหน่อยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โหชนป้ายเฉยเลยฮะ ป๊าบ ปึ๊บ นี่ครับทุกคน โหเป็นไงชิวๆครับตอนนี้ หืมโคตรเฟี้ยวนะครับ เอาแล้วผมทุกคนใครที่อยากมีเงินใช้นะครับผมนี่เลยครับผมแอดมายาหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับผมเขาแจกจริงครับผมโปรโมชั่นเพียบเลยนะครับผมทุกคนนะครับผมคืนยอดเสียนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีทุกวันนะทุกคนนะครับโปรวันเสาร์นาทีทองนะครับมีทุกเสาร์เลยนะครับผมลูกค้าใหม่รับโบนัสไปเพิ่มนะครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ลูกค้าเก่ารับโบนัสเพิ่มไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมแล้วก็จะมีกิจกรรมนะผมกงล้อมหัศจรรย์นะครับในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับผมทุกคนนะครับผมเพียงสะสมยอด turnover ครบ rank นะครับที่เรากำหนดนะครับลุ้นรับไปเลยฟรีๆของรางวัลนะครับมูลค่ามากกว่า หนึ่งแสน บาทเลยนะครับผมนะครับรายละเอียดการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับสอบถามได้ทาง ไลน์ แอด แอดมายาหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับโอเคก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครที่อยากมีเงินเติมเกมหรือเงินเอาไปใช้นะครับผมนี่เลยผมแอดมายาหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับผมโอเคก็ไปเล่นเกมกันต่อเลยดีฟ่า let's go นี่ครับทุกคน โอ้ย โอ้ย ไม่รู้ว่าแข่งกี่รอบนะผมโอเคเดี๋ยวเราจะลุยไปไปเลยแล้วกันนะครับ ไปไปไป ตรงนี้ที่เราผ่านรอบแรกโคตรยากครับผม รอบนี้ก็ยากเหมือนเดิมรู้สึกว่าเส้นทางแบบมันอันนี้แล้วอ่ะ เฮ้ยเราต้องไต่ขอบเฮ้ยได้อยู่เฮ้ยดีกว่าเดิมแล้วทุกคนเราต้องทำเวลานะฮะตอนนี้ โห นี่มันแบบ นี่เกียร์โลแล้วใช่ไหมเนี่ยรู้สึกฟรีมากเลยครับ โห เราต้องไต่ขอบไปครับทุกคนเอียงข้างเอียงข้าง ไปครับ ได้อยู่ไหมเอ้ยได้อยู่เฮ้ยสูตรนี้ใช้ได้นะเนี่ยเทลุยน้ำไปครับตอนนี้ เฟิร์ฟโอ้ย โอ้ยอีกแล้วครับตอนนี้ <laughs> นี่ครับโอ้โห ครับ โหทุกคน นี่คือแบบว่าน้ำโคลนโคตรเยอะนะครับ เฮ้ยได้อยู่ทุกคนโอเค สวยงามนะครับตอนนี้ อ่า ใครที่อยากให้เล่นเกมนี้อีกนะผมฝากกดไลค์กันด้วยนะครับเป็นแบบลุยโคลนแบบสมจริงมากครับเกมนี้ ว้าวลุยน้ำลุยโคลนของจริง โอ้โห โอเคครับผมทุกคนต่อไปนะครับเป็นด่านอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคนดูดิมีเรือด้วยนะครับแล้วก็มีบอลลูนนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นแบบแนวแม่น้ำนะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยดีกว่านะครับผม จัดไปด่านนี้เราน่าจะยังไม่เคยเล่นหรือเปล่าวะเฮ้ยหรือว่าเคยเล่นแล้ว โอเคครับผมจัดไปครับ ไปครับเราไปด้วยความเร็วสูงครับตอนนี้ อ่าเราเป็นงานแล้วโอ้ย เป็นงานอะไรวะเนี่ยไปครับเราต้องใช้เกียร์โลนเองนะครับผมทุกคน อ๋อเปิดให้สุด เฮ้ยมีมีมีรู้สึกว่าจะมีแบบ คนเคยแข่งนะครับผม เฮ้ยเฮ้ย รอผมด้วยดิ นำหน้าเราไปแล้วครับตอนนี้ ไม่ยอมไม่ยอมครับ <laughs> ไม่ยอมไม่ยอม ทางไหนวะทางนี้โอเค อันนี้เราต้องแซงเขาให้ได้ทุกคน จะมีแบบว่าตัวลางๆอยู่เอ้ย <laughs> เออต้องทำเวลาทุกคน โอ้โห เราต้องทำเวลาสิ ไปครับเหลืออีกรอบนึงใช่ไหมอ่ะ ไปครับทำเวลาหน่อยทุกคน คิดเคแม่ง มันขับแรงจังวะ ที่ไม่ใช่อะไรครับเราไม่ขับต่ำ <laughs> โอ้ยได้อยู่ตามตูดแล้วครับตอนนี้ อ่าได้อยู่ได้อยู่ ตามตูดอยู่นะครับ โอ้ อ๋ออีกแล้วตรงนี้โอ้โห ไม่ทันนะทุกคน <laughs> ตรงนี้แบบเลี้ยวไม่ทันไม่พ้นจริงครับ เฮ้ยรถโดดรถโดดรถโดด ไม่โอ้ไม่นะเฮ้ยได้ที่สองครับทุกคน เฮ้ยเอาเรื่องอยู่ทุกคน ได้ที่สองนะครับโอเคเฮ้ยถือว่าใช้ได้นะครับเนี่ยโอ้โห โอเคครับผมทุกคนนะครับผมด่านต่อไปก็น่าจะเป็นด่านที่แบบแนวแบบว่าดูดิแบบ รถอย่างเยอะนะครับผมโอเคครับใครที่อยากดู อี พี ต่อไปนะผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากมีเงินเติมเกมนะครับผมก็นี่เลยผมแอดมายาหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยผมมีโปรโมชั่นมากมายนะครับผมก็สามารถเข้าไปติดต่อสอบสอบถามกันได้เลยนะครับผมโอเคฮะนี่ครับแบบนี้นะครับผมผมว่าน่าจะโหดเหมือนกันนะครับนี่ นะครับมีแม็กโคแม็กโคด้วยนะครับผมโอเคก็ฝากกันไว้ อี พี หน้าแล้วกันนะครับผมแบบนี้นะครับเอาเลยครับผมก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมก็ใครที่ชอบฝากกระทืบไลค์กดไลค์ด้วยนะครับก็ใครที่ชอบเกมนี้ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็แอดมายาหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับผมใครที่อยากมีเงินใช้ก็สามารถแอดเข้าไปสอบถามกันได้นะผมเขามีโปรโมชั่นมากมายให้เราเล่นเลยนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับ สภาพรถ <laughs> โอ้แบบ ฝุ่นนี่น่าจะยัดเข้าไปในเครื่องเต็มนะครับขี้โคลนเนี่ยโอ้โห